อืมสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมสปายเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เราก็จะมาเล่นแบบชิวๆกันบ้างนะครับผมหลังจากที่เราทำคลิปสอนไปเมื่อเอิมเกือบปีที่แล้วนะครับผม ก็กลับมาทำบ้างนะผมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวลาว่างพอดีนะครับผม ก็ครั้งนี้ก็จะมาลองแบบล่าบอสบ้าง พี พี กับเออน้องผมบ้างอะเนาะเฮ้ยไปเองบอกอย่า พี พี ไม่เหรอ
เออ
เลเวลน้อยทำเก่านะเราอะ มาดีรู้
มานี่มานี่ตามมา
เออได้ได้ตามก็ตามมา
ปรับตรงนี้ปรับตรงนี้เลย
<laughs> รอใส่เดียวอะ มันปรับระยะมองแค่นี้ก็พอ รอ
เดี๋ยวว่าว่า
พร้อมยัง
หนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยหาหา
มา
หนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้ได้มามา
รอเป็น
เอ้ยติดอะไร
นี่มาตรงนี้ดีกว่านี่เนี่ยตรงนี้มีที่หลบด้วยนะ
มาเลยมาเลย
เอาบอกตรงนี้เลย
มันออกค้างๆอ่ะ ไปล่างไหม
อ้าวไอ้เป็ดนี่
เอาเอาเปิดเลยเอ้ยไปไปหนีหนีเอาเราเยอะกว่าเอาเราเยอะกว่าอย่าอย่าสู้อย่าสู้
บล็อกยังไงไอ้กดบล็อกไม่โดน
อยู่หลังครับน้อง
ไม่ถนัดเลยเฟ้ย
เยี่ยแม่งกดที่ได้ข้อไม่ได้แล้วปุ่มมันไม่ตรง
เออยังดีเงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ได้เก็บเงินไว้เลย <laughs> กำลังเยอะเอ้ยมันไม่น่าเชื่อเลยโอ้โหมันปรับปุ่มใหม่ทีนี่คือเล่นแทบไม่ได้เลยว่ะไปในมือถืออ่ะ
ใช่
มันปรับกลับไม่ได้ด้วยอ่ะทุกคนดูดิเกมมันเหลี่ยม <laughs> มันทำกลับปรับเหมือนเหมือนเดิมไม่ได้ด้วยทุกคนนะผมจะปรับปุ่มนะทุกคนดูนะเนี่ย กดจะปรับปุ่มจะเลื่อนเลื่อนไม่ได้ทุกคน ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะทุกคนทำใจอย่างเดียว ไม่ถนัดเลยอ่ะต้องเล่นอย่างเงี้ย โอ้มันถือเป็นอะไรที่โชคร้ายมากนะทุกคน แล้วเมื่อกี้คือแบบน่าจะเจอคนเล่นในคอมแหละทุกคน ออร่ามากกว่าไม่ใช่ประ <laughs> ประเด็นคือปุ่มมันเปลี่ยน เฮ้ยพอได้แล้วเฮ้ย โอ้มึงไปเล่นไหนมาเนี่ย ตาย มันฆ่ากูรัวๆเลย
เฮ้ยพาหนีว่ะ
มึงชื่ออะไรกูจะบล็อกมึงไว้กูจะไม่ยอมเจอมึงอีก
กันไม่ได้วะ
ผมจะไม่ยอมเจอเขาอีกทุกคน
ที่กดกันไม่ติดอะไรวะ
ผมจะไม่ทน เนี่ยเลยเหมือนกันหมดผมแบนให้ผมแบบผมบล็อกไว้ทุกอ๋อคนนี้นี่หว่า คนอื่นไม่เกี่ยวเอาออกดีไหม
บล็อกเลย
เดี๋ยวฝึก ต้องฝึกความเพิ่มความชินกันตอนนี้ผมต้องหนีทุกคนผมสู้ไม่ได้อ่ะ ผมจะบล็อกผมยังบล็อกกดไม่ถูกเลยทุกคน
ไปออกเข้าใหม่
ผมบล็อกไม่ถูกด้วยอ่ะ เอ้ยออกเข้าใหม่เลยปะ
มันจะหายไหมเนี่ย
แต่อยากแก้แค้นเหมือนกันน่ะ
แค่ยังไงปุ่มไม่ตรงไฟ
เออ <laughs> ผมไม่ตรง เนี่ยทุกคนผมว่าเราเปลี่ยนชื่อคลิปจากการมาลองเล่นนะกลายเป็นแบบ การพยายามเล่น จากเกมที่เปลี่ยนปุ่มใหม่ทั้งหมดดีไหมทุกคน คือผมจะกระโดดนะเนี่ย ผมยังต้องพยายาม กดได้โดนเลยทุกคน พยายามจำอย่าให้สลับกัน เนี่ยทุกคนผมกดจนยากมากเลย ผมจะตีกิตข้อเขาผมยังไปกดตนตีธรรมดา แซดสุดแซด อย่างสุดแซดเลยทุกคนผมจะลองไปตีบอสดูนะผมจะตีไหวเปล่าโดยการปรับใหม่ของระบบเสียงเคงนี่นะทุกคน คือผมไม่เข้าใจอ่ะระบบแบบแนะนำมาตอนแรกมันก็ทำมาดีอยู่แล้วทุกคนมันแบบใกล้มือคนเล่นในมือถือมากแล้วทุกคน แบบใกล้แบบใกล้จัดๆเลยอ่ะ กดโดนง่ายง่าย คือมีความสุขแฮปปี้อะนะ รู้สึกว่าปุ่มบางปุ่มมันหายไป อืมอืมอืมเออเออบล็อกบล็อกสิเอ้ย หาปุ่มบล็อกไม่เจอ คิดข้อไป โอ้บล็อกไปอีก อืมคอมโบไปหน่อยหนึ่งสเต็ป หัวหลุดไปอีกหนึ่ง ยังพอได้อยู่ทุกคนยังพอได้อยู่ พอได้นะแต่ไม่ได้แปลว่ามันได้โอเคนะทุกคน
ปรับปุ่มใหม่ไม่ได้ เกมเป็นไรวะ เพิ่งเป็นวันนี้เกมนี้ เพิ่งมาปรับวันนี้ไป
โอ้ อืมเก่าก็เข้ามา เอเอ เอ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  เอหัวหลุดไปชาย ผมต้องปรับปุ่มใหม่นะทุกคนผมจะลองดูว่าสามารถปรับปุ่มหรือว่าแก้ไขอะไรได้บ้างในตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับทุกคน ทำลายปุ่มแบบ เอ้ยโหลทำลายปุ่มให้ให้ดิเฮ้ย Why Why dude why Hey boy ลบลบปุ่ม ฮัลโหล เกม โอเค ปรับเป็นเบื้องต้นนะคน โอ้ยอืออุ้ย เอ้ย ลำบากนะทุกคนทรหดสุดๆน้ำตาผมจะไหล คนสร้างเกมโคตรใจร้ายเลยทุกคน คือเขาเขาแกล้งเราอะทุกคนเขาแกล้งคนเล่นในมือถืออะ โอ้โหแกล้งหนักมากเลื่อนเลื่อนไม่ได้นะทุกคนดูดิ ผมจะลองเลื่อนให้ทุกคนดูนะเนี่ยมีแค่ปรับไปกลายเป็นขั้นเริ่มต้นได้อะ แล้วก็สร้าง skill ใหม่ skill หนึ่ง ต้องลองใส่ดาบแดงเข้าไปทุกอันนะนะ
เกมค้างอีก
เหงื่อจะไหล จะปรับ ผมจะปรับปุ่มใหม่ทุกคนพยายามทำปุ่มให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับทุกคน ถึงมันจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแต่ มันก็ช่วยไม่ได้ทุกคนถึงจากตอนแรกผมจะพอสู้ได้แต่พอมันปรับใหม่นี่คือผมจะแทบทำอะไรใครไม่ได้เลยก็เถอะ ระบบมันเสงเคงเกินไป ไดีนะครับทุกคนว่าระบบมันเสงเคงแค่ไหน อ๋อให้ตายสิใส่ให้สีฟ้า เออเอิมทุกคนครับมันใส่เขามันใส่ไม่ได้ครับทุกคน Why was the เฮ้ยบวยทำไมเป็นดาบให้อ่ะฮัลโหล เป็นสเกลสิ ฮัลโหล นี่มันเป็นสเกลนะฮัลโหล ฮัลโหล skill ไอ้บวย skillพีซ ใส่ skill ให้ มันจะเอายังไงกันเนี่ย ผมไม่เคยหัวร้อนกับอะไรมากเท่าเกมนี้มาก่อนเลยทุกคน อื้อหือ มาที่ระบายอารมณ์พอดีเลย มันนี่ตัดคอดาบก็ให้ดาบ <laughs> ดูดิคนดาบก็ให้ดาบแย่มาก ผมอาจจะต้องตัดคลิปนี้ทิ้งมาเลยนะทุกคน
ไปถ่ายคลิปไหม ไปนี่ ดูกูทำอะไร รีบูทเครื่องเดี๋ยวควาย
ลองไปเร่งลองรีเบิร์ตเครื่องดูว่ามันทำได้ปะ
ได้อยู่แล้วกูเคยทำอยู่ตอนเช้าได้
ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้นะจะเลิกเล่นเกมนี้
ไอ้ปุ่ม
<laughs> จะเลิกเล่นไหม
อะไรกันนี่ เกมไม่กลัวต้องตี
โอ้คือที่ผ่านมานะที่ผมเจออุปสรรคในเกมนี้อ่ะผมอดทนมาตลอดนะทุกคน เพราะว่าเห็นว่ามันสนุกอยู่นะทุกคนแล้วก็แบบระบบมันยังพอดีอยู่มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคน แต่พอมันทำแบบนี้กับผมเนี่ยดูดิ มันระบบโบเคนใส่อ่ะทุกคน โอ้ยคืออยู่ๆเล่นปกติอะมันก็ทำแบบนี้ใส่อะผมรู้สึกแบบไม่ชอบใจแล้วจริงๆ ก็ถ้าหากว่าเขาไม่แก้ใหม่นะผมว่าผมก็ต้องเลิกเล่นแล้วแหละ เพราะว่ามันสู้กับคนอื่นไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าสู้กับคนอื่นไม่ได้ในเกมเนี่ยคือมันแย่มากนะทุกคน คือคุณจะโดนรังแกตลอดโดยเฉพาะยิ่งคุณเลเวลสูงอะคุณโดนรังแกง่ายๆคิดดูดิ เขาก็จะมาฆ่าคุณเรื่อยๆจนเงินหาย พอเงินหายคุณก็ต้องแบบเก็บใหม่ พอเผื่อถ้าคุณเล่นยากเนี่ยคุณตีบอสไม่ตายด้วยซ้ำตีมอนไม่ตายทุกคน พี วี พี ก็ไม่ได้ เก็บเงินก็ไม่ได้ หรือแม้แต่จะฟาร์มตีมอนให้ชนะก็ยังยากอะทุกคนคิดดูดิ แล้วอย่างเงี้ย <laughs> เราจะเล่นต่อไปทำไมอะใช่ไหมถ้ามันทำแบบนี้กับเราอะ ผมว่าเราต้องปิดตำนานแล้วทุกคนตำนานเราสร้างตำนานนะมากพอแล้วทุกคน ก็ <laughs> ปิดปิดตำนานทุกคนแต่ว่าก่อนที่ผมจะปิดตำนานอย่างเป็นทางการนะทุกคน ผมก็คงจะต้องแบบ อืมไปไปหาน้องผมก่อนดีกว่าไป เราก็ต้องไปยืนแอคปิดตำนานสักหน่อยนะทุกคน
ไปลองก่อนนะปิดเครื่องเปิดใหม่อะลองดูก่อน
อ่าไปลองดูว่าได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ อืม
เฮ้ย ไปเลย
เออน่ะเร็วๆได้ไหมลองเข้าตามมา
เกมมาไงวะไม่หัดเล่นเลย ไม่กดแล้วเกมมันเสกมา
ไหนๆก็จะเลิกเล่นแล้วจะเลิกเล่นธรรมดาไม่ต้องตีบอสสักหน่อย บอส จี โอ อี ถึงจะเป็นบอสที่ง่ายมากๆเลยสำหรับการตีก่อนหน้านี้อะแต่ตอนนี้ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยอะ
เออไม่หาย
ดาบแดงก็เปิดยะ
ไปมันมันไม่หาย
มันไม่หายเหรอ
เออ
ฮ่าทุกคนรีรีเครื่องก็ไม่หายทุกคนในปุ่มที่ผมเป็นตอนเนี้ย โอ้ยกดสิเอออืมมันบล็อกได้ทุกคนเกมเนี้ยทุกคนมอนมันบล็อกเราได้ด้วยทุกคน เห็นว่ามันสามารถ combo ได้อย่างเงี้ย แล้วตอนนี้คือผมจะบล็อกผมยังยากเลยทุกคน เฮ้ยเนี่ยทุกคนผมผมจะกดปุ่มบล็อกอะทุกคน เนี่ยมันทะลุมันทะลุการโจมตีได้หมดเลยทุกคน คือเกมเนี้ยถ้าเราช้าชั่ววิหรือเรากดผิดนิดหน่อยเราตายได้เลยทุกคน การที่เกมมันทำให้สลับปุ่มผมแล้วก็ทำให้ปุ่มมันปรับไม่ได้เงี้ยเหมือนกับการฆ่าผมมันชัดเลยทุกคน เพราะปุ่มควบคุมหลายส่วนนี่หายนะทุกคนเนี่ย โอ้ปกตินี่ผมฆ่าง่ายกว่านี้ คุณดูดิจากปกติอ่ะผมจะลดหายไปแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นนะครับทุกคน แต่ดูในตอนนี้ดิ โอ้โห โดยเฉพาะถ้าเปิดโหมดนี้คือมันจะตีแรงขึ้นนะทุกคน แล้วก็ทำให้ผมแบบตีมอนได้ก่อนที่มันจะตีผมอะ แต่นี่คือผมพลาดโดนตีหลายรอบนะทุกคน จากปกติที่แทบจะไม่โดนตีเลยอะ มาไปเราไปยืนปิดฉากตำนานดีกว่า
ลองไปหัดดู
ตำนานที่เปิดมาอย่างยาวนานนะทุกคน น้ำตาจะไหลอะ คือเล่นมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ยัง ตั้งแต่ยังเล่นเกมนี้ไม่เป็นอ่ะทุกคน ผมเล่นตั้งแต่ตอนนั้น ตั้งแต่เกมมันมาใหม่ๆเลย แบบไฮบริดมันแบบยังเป็นการเติมอ่ะทุกคน ไฮบริดแบบเติมมามันเคยมีอ่ะทุกคน แบบเติมเพื่อกลายเป็นไฮบริดนะทุกคน แต่ไฮบริดเมื่อก่อนนี่อ่อนแอมากนะทุกคน อ่อนแอแบบกระจอกกระหลงปุ้ง แต่เดี๋ยวนี้นี่คือไฮบริดแบบตั้งแต่ยุคกลางๆเนี่ยไฮบริดมันจะเริ่มโหดอ่ะทุกคน แต่แบบ อืม สังคมว่าไม่ดีเท่าไหร่อะทุกคน นักล่าอสูรฆ่านักล่าอสูรด้วยกันคิดดูดิ ตึงไม่ตึงก็คิดดู <laughs> เกมอื่นนี่มันยังพอแบบ เออฆ่าบ้างแต่ก็ไม่ได้ฆ่าบ่อย เพราะมันแบบ เออ มันก็ฆ่ายากไง ฆ่าฝั่งเดียวกันน่ะนะทุกคน ถึงมันจะเจอบ่อยก็จริง แต่มันก็สูสีกันอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือแบบ <laughs> ฝั่งอสูรมันตีกันไม่ตายก็จริงนะ แต่ฝั่งนักล่าอสูรคือมันตีกันแป๊บเดียวตายทุกคน อสูรมันก็เก่งเกิน ปานก็เล่นยากกันทุกคนเดี๋ยวนี้ ปุ่มก็เป็นอย่างนี้อีก ผมว่าผมไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วจริงๆนะทุกคน ก็น่าจะมาเท่านี้แหละ มาไปเข้ามา ผมก็ต้องไปปิดตำนานที่ที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดในเกมนี้เนาะ ภูเขาได้เลย เพราะว่าถ้าเราอยู่ บนภูเขาตรงนี้นะครับทุกคนเราก็จะเห็นวิว ทุกอย่างได้ทุกคน ก็ผมก็ความจริงผมก็แวะเข้ามาเล่นบ่อยๆทุกคนในตอนที่มันยังไม่ได้ปรับให้ปุ่มทั้งหมดเป็นอย่างเงี้ย ตอนแรกๆผมก็ชอบนะทุกคนแบบมันเล่นสนุกดีนะครับทุกคนเพราะว่าปรับแมปใหม่มา แต่ถึงตอนนี้มันจะมีแมปใหม่มาผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับทุกคนก็มีความสุขดีนะครับแต่ว่า พอปรับอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ละ เพราะว่าฝีมือทั้งหมดที่มีก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทุกคน ปุ่มที่เคยตั้งค่าไว้มันยังตั้งค่าไม่ได้เลยทุกคนดาบแดงก็เอามาใส่ไม่ได้แล้ว ใช่ทุกคนเพราะว่าผมพยายามที่จะตั้งค่าปุ่มเลยนะ อย่างเนี้ย อุ้ยไม่ใช่ตรงนี้สิ นี่นี่ตรงนี้ ก็ต้องพยายามครั้งสุดท้ายนะครับทุกคน ก็อย่างที่เห็นเลยผมพยายามกดคลิกไปที่ตัว Y นะทุกคนหรือว่าตัว T นะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นเลยมันไม่ติด มันติดแค่ skill เท่านั้น อย่างเงี้ย อ๋อ skill เนี่ยครับทุกคน มันติดแค่ skill อะ เอ๊ะหรือว่ามันต้องรอ cooldown เดี๋ยวผมมีความหวัง อุ้ยพอได้อยู่ ความหวังสุดท้ายแล้วจริงๆ ผมจะเลิกเล่นหรือไม่เลิกเล่นก็คงจะขึ้นอยู่กับการกระทำครั้งนี้
เอาไป ไม่ได้เหมือนเดิม <coughs>
มันเล่นไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคน อย่างมากมันก็ได้การบันอย่างเงี้ย แบบนี้ก็คือถือว่าดีที่สุดเท่าที่สามารถปรับได้นะครับทุกคน อืม ไปยังไงจะเล่นต่อหรือว่าจะพอแค่นี้
เราดูพรุ่งนี้ไหม เพจมันหาย
อ่าฮะ
มันปรับเพื่ออะไรก็เจมไม่เข้าใจ แล้วมันไม่จับมันไม่ปรับเครื่องนั้นมันปรับสองเครื่องเลย
มัน
เผลอๆกันทุกเครื่องอ่ะเผลอ
น่าจะปรับเป็นมือถือทุกเครื่องในเกมนะ
ปรับทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน มาไปมาไปปีนไปบนภูเขาเราจะปิดคลิปเท่ๆกันก่อนเนี่ย เพราะว่ามันมาตั้งยี่สิบนาทีละ
เฮ้ยมานี่ก่อนไป
ฮะ
มานี่ก่อน มานี่นี่ก่อน กิวมาให้กิว เฮ้ยไม่กิวดิครูสอนทันจิโร่อะ
ไอคนสันปานวาลีอ่ะ
เออ เอ้า กูทำอะไรมันจะฆ่าเฉยเลย เอ้า ไม่อยากโดนเหรอ เอาก็มาดิ เออเดี๋ยวจะจะเปิดกูอะ มาดิเฮ้ยไม่ต้องมาช่วยสู้เอง
โอเค
มาเลยน้อง นี่พุ่งมาฟันทันที แล้วก็ไปสวดแล้ววะเอ้า เอาเห็นนะมึงเห็นนะมึงไม่กล้าเลยเอ้า เอ้ยช่างมันตามมา อะไรของมันวะ เห็นมันแล้วไม่สู้เฉยเลย ทุกคนหนักไอ้อาการหนักแล้ว มาตามมาตามมา
มันเห็นชื่อก็รู้แล้วมั้งว่าเรามาด้วยกันเนี่ยออร่าก็มันแค่เยอะเฉย แต่ปุ่มกดอะไรนี่คือแบบ เรียบร้อยไปหมดแล้ว อย่าพูดถึงฝีมือเลยปุ่มในขนาดเนี้ย ควบคุมดาบแดงไม่สามารถที่จะใช้ได้อย่างง่ายดาย แถมยังเป็น skill เป่าแบบอัตโนมัติอะก็หายไปเองเดินไปไหนเขาเองนี่
ตามมา
เดินหลงไปไหน
ตามมา กูกูจำได้อยู่แถวนี้แหละ ใช่ไหม
เองไงอยู่ตรงไหน
ไปมึง มาดูกันใช่ไหม อยู่แถวนี้กูจำได้
เดินไปไหนฟะ
อ้อเจอแล้ว
เดินไปไหนอะ ก็บอกอยู่ว่าจะปิดคลิปสวยๆ
เอ้ยอยู่ไหนอะ
อยู่ทางขึ้นที่จะไปตีบอสอะนะ
เจอแล้วเจอแล้ว ตามมา
เร็วดี
แยกมาเพื่ออะไรวะ นี่ตามมาตามมา
เอง เดินไปไหนไม่รู้เดินลงแล้วขึ้นลงขึ้น
เราขึ้นไลน์เองอะไม่ตามมาเมื่อกี้
คือเร็วๆแต่ไปไหนก็ไป
ตามมาละ ถึงแล้วถึงแล้ว
มันก็ขึ้นได้เหมือนกันไม่ใช่หรอวะ
มานี่มานี่ นี่เลย ลองคุยดูเห็นคุยได้ เฮ้ยผิดที่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดที่แล้วนี่มันของเติม
ไม่ไม่นี่แหละพาสซีฟตรงนี้ จำตัวละครได้แต่เลเวลขาดอีกสองเลเวล
ไม่ใช่ กดตรงกลางไม่ไป มากดตรงกลางไม่ใช่กดตรงนั้น ไป ตรง กลางนั่นแหละ เฮ้ยไม่ใช่ ตรงกลางข้างเดียวพอ เออเนี่ย ไม่ได้
ไม่ได้ที ขาดอีกสองเลเวลเออ
ได้แล้วโคตรเท่เลย เห็นกูใช้ได้โคตรเท่
มาเรายืนตรงนี้แหละไปปิดคลิปเท่ๆกัน ก็เราก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเราจะปิดตำนานไว้แค่นี้หรือว่าเราจะมาทำตำนานของเราสานต่อให้มันสำเร็จก่อน ก็เนาะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผม